ใส่นะนะอ้ย๋อ้ยอีหยังอ่ะเต้านี่อะเวลาเขาทำทำยังไงเนี่ยเขาไล่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเออาลองอู๊ดดูสิว่ามันสูงแค่ไหนไม่ต้องค่ะต้องค่ะมาทางนี้ค่ะหนูเป็นไงค่ะช้ม ฉันไม่ให้หรอกหนูโลกมาทำอดอดเปลกเปียกไปค่ะมันเจ็บเมื่อกี้มันยาสาไข่ของชินีมันใช้ไม่ได้หรอกฉันรู้นะว่าภารกิจของหล่อนคืออะไรอแล้วหน่งสองไปละพยายามเหลือเกินที่จะทำธารกิจเนี่ย อย่าล <gas> like, ืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามวันเพกาด้วยนะคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกินกินกินเพื่อดูคลิปอื่นด้วยค่ะ